สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่คมชัดลึกบันเทิง Special นะครับผมทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง เหมือนเดิมนะครับ กลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิง รวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเก้า ด้วยฮะ
จริงค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะต้องรีบโหวตนะคะ
ถูกต้องกดเลย
เออกดเลยแต่ว่าช่วงแรกของเรานะคะกับบันเทิง
ครับ
On Stage เนี่ยบอกเลยว่าข่าวเนี้ยแซ่บมากไปชมกันเลยค่ะ
ไปฮะ
อ๋อมไม่ได้ทิ้งวงการบันเทิง ถ้างานไหนที่พอจะรับได้ก็รับ จุดมุ่งหมายของอ๋อมคืออ๋อมจะเข้ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไข อยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอ๋อมเชื่อนะคะว่าการตัดสินใจครั้งนี้อ๋อมตัดสินใจไม่ผิด และคุ้มที่จะทำแบบนี้เพื่อประชาชน
นี่คือเหตุผลจากปากของนักแสดงดังอย่างอ๋อมสกาวใจในบทบาทของนักการเมืองครับ ที่ได้เปิดตัวเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย และว่าที่ผู้สมัครสมาชิกผู้แทนราษฎรของพรรคซึ่งแน่นอนว่าบทบาทของเธอหลังจากนี้ ในฐานะนักการเมืองจะถูกจับตามองอย่างมาก ย้อนกลับไปครับอ๋อมสกาวใจประกาศตัวชัดเจน ในการแสดงความเห็นและให้มุมมองที่ตรงกันข้ามกับรัฐบาลในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่บ่อยครั้ง ทั้งเรื่องม็อบ เรื่องการจัดการปัญหาโควิด สิบเก้า รวมถึงการบริหารจัดการในหลายอย่าง อ๋อมนั้นเคยถูกคุกคามถึงขั้นขู่ฆ่ามาแล้ว นั่นจึงทำให้เธอได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย เอาผิดเหล่านักเลงคีย์บอร์ด ก่อนหน้าที่เธอจะลงสนามเล่นการเมืองอย่างเต็มตัว ทุกคนรู้จักอ๋อมดี ในบทบาทของนักแสดงมากฝีมือ ที่มีรางวัลมาการันตีให้เห็นชัด เริ่มจากบทนางเอกในระยะแรก เข้าสู่บทนางร้าย จุดพลิกผันที่แจ้งเกิด ให้ทุกคนรู้จักเธอในวงกว้าง ปัจจุบันนั้นอ๋อมยังคงรับงานแสดงและเป็นเจ้าของบริษัทสกาวใจจำกัด ซึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตคอนเทนต์บันเทิง โดยจดทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยทุนจดทะเบียน ห้าแสน บาท อ๋อมสกาวใจไม่ใช่คนบันเทิงคนแรกครับ ที่ลงมาเล่นการเมือง หากจำกันได้มีคนดังอีกหลายคน อาทิ กรุงศรีวิไล ฟิล์มรัฐภูมิ ตู่นันทิดา คิงก่อนบ่าย เป็นต้น กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองครับพี่ปูนคุณผู้ชมครับผมกับคนดัง On Stage วันนี้มีใครนะ รุ่นใหญ่ด้วย
โอ้ยรุ่นใหญ่เธออาดาว
อืม อ่า
เออต้องบอกว่าคุณอาเนี่ยนะคะรักเด็กมากๆแต่ความ
ถูกเหมือนพี่ปูนเลย
รักเด็ก
อ่า เหล็กสิบแปดของพี่ปูนอ่ะ
ใช่สิบเก้ายี่สิบดิฉันรักมากไม่ใช่เขาเห่อหลานเธอ
<laughs> ครับ เออ
อ๋อ
หลานเขาน่ารักไง
ใช่อ่ะอ่ะดูนะว่าอาดาวอ่ะเห่อหลานขนาดไหนคุณผู้ชมไปดูค่ะ
ไปฮะ
ก็มีหลานสาวคนเดียวอะนะ จากเด็กแปดขีดอะตอนนี้เขาก็เติบโตมาสี่ขวบแปดเดือนแล้ว ก็หลานอะรัก ตอนเราเป็นแม่เราก็ไม่ได้เลี้ยงลูกอะเพราะเพราะเราทำงาน ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสแต่ว่าก็ไม่ได้เจอกันบ่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ย่าก็ทำงาน แต่ว่าวันไหนที่ว่างมียาก็จะมานอนค้างบ้าน เหมือนกับเรารักหลานเราก็อยากเห็นนะว่า วันนี้หลานเราไปโรงเรียนเป็นยังไง หลานโอเคไหมอะไรเงี้ยแต่เขาจะเป็นคนส่งรูปส่งอะไรมาปู่ก็มีความสุขไง
กลับมาช่วงเวทีคมบันเทิงนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าอีกหนึ่งสาวที่มากความสามารถที่สุดเลย
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นการแสดงเขียนบท
ถูกต้อง ถูกต้อง
และยังเป็นหวานจิตหวานใจ
ของคุณนิกกี้ณฉัตรนั่นเองอ่ะทำไมก่อนอ่ะกำลังจะพูดถึงคุณก้อยรัชพรนั่นเองครับ
อ่า
เพราะว่าสาวคนนี้เนี่ยห่างหายจากการเขียนบทไปนานแล้ว
เออ
ทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิงของเราก็เลยแบบจิ้มไมค์นิดนึงว่า เอ๊ะ ห่างไปนานคิดถึงหรือเปล่า เธอก็บอกว่าคิดถึงแต่กลับตอบเป็นแบบนี้ฮะ
ใช่
บทอะอยากเขียนแต่มันใช้เวลาเยอะมากก็เลยยังแต่ว่าตอนนี้เขียนหนังสืออยู่ คิดว่าน่าจะออกได้ปีหน้าที่วางไว้เป็น ยี่สิบแปด เรื่องเพราะก็เกิดวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็อาจจะชื่อเรื่องยังไม่ชัวร์ละกัน แต่เป็นเรื่องสั้นที่แบบตัวเราเจอมาในชีวิตแล้วถูกเอามา adapt ออกมาเป็นเรื่องๆที่เราตกผลึกได้ เป็นคนที่เขียนไดอารี่อยู่แล้วค่ะ เหมือน morning page แล้วพอเราเขียนไปอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเออในหนึ่งวันของเรามันมีเรื่องที่เราตกผลึกได้เกี่ยวกับตัวเองเหมือนกันเนาะเราก็เลยอยากเอามาผ่านเป็นเรื่องสั้นแค่นั้นเองคมชัดลึกอวอร์ดนะคะเป็นแบบรางวัลแนวหน้าที่เชื่อว่าคนในวงการเนี่ยก็อยากจะร่วมรับรางวัลทั้งนั้นอยากจะแสดงความดีใจกับทุกคนที่จะได้รับรางวัลไป ก็เฝ้ารอว่าใครจะแบบว่าอยู่ในรายชื่อบ้างเผื่อใส่ก้อยอรัชพรหรือก้อยนัตตี้ดรีมลงไปนะคะ
โอ้โห ต้องบอกว่าสาวก้อยเนี่ยนะคะ
ฮะ
ไม่ธรรมดาจริงๆเลยเพราะว่าผลงานของเธอนะคะ
จริง
เคยได้รับรางวัลนะคะ
อืม
ของงานของเราคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบเจ็ด
ถูกต้องครับผมกับซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอนั่นเองนะครับผมโอ้โหตอนนั้นคือดังมากสร้างคู่จิ้นพีพีบิวกิ้นมาด้วยนี่อ่ะแต่คนไหนนะครับที่ยังไม่ได้โหวตตอนนี้นะครับผมกับงานประกาศรางวัลของเราในส่วนของยอดเยี่ยมรีบโหวตนะวันที่สิบมีนาคมนี้คือปิดโหวตแล้วนะครับผม
จ้ะ จริงอืม ใกล้แล้วเธอ
ตอนนี้คือผลออกมาคือแซงกันแบบริบๆเลย
อุ๊ยอย่าไปบอกเขาสิเอา
เอาก็ต้องให้โหวตไง
เอ
สามช่องทางอย่าลืมนะครับผมดูกันเข้ามาได้อ่ะวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วส่งต่อให้กับสองพิธีกรหลักครับ
อ ค่ะ